สามสิบเจ็ดองศา ป๊าด ร้อนคักร้อนแน่ ร้อนคืออยู่เมืองไทยเราเลย เปิดประตูออกไปนี่ <laughs> โอ้ยคักให้ โอ้ยบ่ไหว ตั้งแต่ Pie Nuan มาอยู่เยอรมันนี่ มาอยู่โดนๆนี่ รู้สึกว่าร่างกายมันคุ้นเคยกับอากาศเย็น ถ้าอากาศเย็นนี่สิมีความรู้สึกว่า มันเย็นมันเอ่อ สิเอิ้นว่าจั่งใด มันหายใจโล่ง มันมันมันแบบ มันชื่นใจจั่งซี้แหม เออ มันก็เลย คันร้อนร้อนมาเทื่อหนึ่งเทื่อเดียวจั่งซี้ โอ้ย บ่ไหวบ่ไหว บ่มักอีหลีเดะ แต่ว่ามื้อนี้นี่ ร้อนที่สุดแห่งปี มื้อนี้ร้อนที่สุดแห่งปี เดี๋ยวก็อากาศเย็นลงดอก อันถ้าเรามาอยู่โดนโดน เราสิมีความรู้สึกว่า อ่า มีความเคยชิน ในด้านต่างต่างล่ะ ในด้านอากาศก็ดี กว่าที่ร่างกายคนเราจะปรับ ปรับหยัง ปรับสภาพบ่ ไปตาม เอ่อ ธรรมชาติ ไปตาม อ่า อิหยังล่ะ ความเป็นอยู่ อ่า ที่ที่เราอยู่นั่น มันบ่ได้ปรับง่ายเดะ ปรับสภาพเข้ากับอากาศ เออ แม่น อัน Pie Nuan มาอยู่ วันที่ อ่า ยี่สิบสาม เดือน สิงหาคม มาฮอดประเทศเยอรมันเข้ามาอยู่มื้อแรกเลย อัน สิงหาคมนี่มันก็สิประมาณว่า อ่า คือจั่งตอนนี้มันร้อนแม่นบ่ล่ะ บัดนี้สิงหาคม สิงหาคมนี่ก็กรกฎาสิงหาเนาะ เดือนฮื้อ เดือนฮื้อบัดนี้มันก็สิเป็นแบบ เอ่อ เย็นเย็นจักหน่อยจั่งซี้นะ เย็นลงหั้นนะ มันสิบ่ร้อนจั่งซี้ว่าซั่นเถาะ บัดนี้เรานี่มาแต่บ้านเราใหม่ใหม่ เราอยู่แต่บ้านเราแม่นบ่ มันก็สิมีแต่อากาศร้อน บัดนี้ความเคยชินของร่างกายนะ บัดนี้ Pie Nuan มามานี่ปุ๊บแม่นบ่ คันคือประมาณว่าคนอยู่นี่นี่ ถ้าเดือนสิงหาคมนี่ของเขาก็สิ อ่า กำลังเย็นพอดีจั่งซี้แหม เย็นพอดี บัดนี้ Pie Nuan มา Pie Nuan ใส่เสื้อแขนยาว <laughs> ใส่เสื้อแขนยาว รู้สึกว่าเย็น เออ เย็น บัดนี้เย็นบ่เย็นซื่อซื่อเดะ เย็นเข้าไปในกระดูกกระเดี่ยวพู้นเดะ ความหนาวนั่น หนาวเข้าไปในกระดูก มันมันบ่แม่นว่า อั่น มันว่าเย็นส่วยส่วยแต่ภายนอกมันบ่แม่นเดะ อันความรู้สึกเราเองน่ะ มันเย็นเข้าไปในกระดูกพู้น นั่นล่ะ บัดทีนี้ใช้เวลาโดนปานใดจั่งอั่น เอ่อ จั่งปรับสภาพร่างกายได้ ร่างกายจั่งปรับสภาพได้ว่าซั่นเถาะเนาะ โดนปานใด ใช้เวลาหลายปี อีหลีหลายปี อั่น เจ้าสิใส่อุ่นปานใดก็บ่อุ่น ฮอดหน้าหนาวนั่น ใส่เสื้อผ้าหนาปานใด ใส่เป็นตาอุ่นปานใดก็บ่อุ่น เฮ็ดจั่งใดก็บ่อุ่น หนาวอยู่หั้นล่ะ เย็นอยู่หั้นล่ะในตัวนั่น เออ คันร่างกายเราปรับสภาพบ่ทันได้เป็นจั่งซั้นล่ะ บัดทีนี้มื้อใดมื้อหนึ่งโอ๊ยหลายปี ของ Pie Nuan นี่หลายปี บอกได้เลยว่าสามปีก็ยังบ่แล้ว จักสี่ปีห้าปีซะ อืม สี่ปีห้าปีว่าจั่งซี้ซะ สั่วร่างกายสิปรับสภาพได้ ห่าลางคนก็อาจสิปรับได้เร็วเนาะ ห่าลางคนก็สิปรับช้า แต่ว่า Pie Nuan ห้าปีนี่ปรับช้าอยู่เดะ แต่มันก็ มันหั้งเป็นจั่งซั้นแหม อั่น ขนาดไปนั่งเพิ่นเชิญไป เอ่อ งานต่างต่างนี่ พี่น้อง อั่น พ่อบ้านน่ะเนาะ เชิญไปจั่งซี้ เพิ่นก็มี เขาเรียกว่าอะไร มันเป็น อ่า เขาใช้แก๊สนะ เป็น เป็น เป็นไฟข้างบนแดงแดงแหม อั่น เอ่อ เขาเรียกอะไร เสียบไฟฟ้านั่นล่ะ เออ แต่ข้างบนมันสิแดงแดงดอก มันก็สิเป็นอั่น คือ คือจั่งหลอดไฟตั้งจั่งซี้แหม อืม ทางเทิงน่ะมันสิ อ่า แดง แดงไฟหั้นนะ เขาเสียบไฟฟ้าว่าซั่นเถาะ เสียบไฟฟ้ารึถังแก๊ส บ่แม่นไฟฟ้าดอก เป็นแก๊ส เป็นแก๊ส แม่น ใช้ถังแก๊สอิหยังเขานี่แหละ มันก็อุ่นเดะ อุ่น รู้สึกว่าอุ่นอยู่ อุ่นแล้วคือจั่งอุ่นแต่หน้าเรา คือจั่งแต่ด้านนอกจั่งซี้แหม ทางในก็มัน มันคือทรงร้อนอยู่จั่งซี้นะ แต่ว่าในตัวเราหั้น มันคือจั่งใดดอก โอ๊ย ร้อน โอ๊ย หนหวย จั่งซี้แหม บัดในตัวนั่นคือจั่ง อื้อ ก็หนาวคือเก่าจั่งซี้นะ ความรู้สึกน่ะ โอ๊ย ลำ <laughs> มาอยู่ใหม่ใหม่นี่ลำบากอีหลี อั่น กับ กับเรื่อง อั่น อ่า ร่างกายปรับสภาพ อั่น กับอากาศนี่ โอ๊ย ยาก ยากอีหลี ใส่ปานใดก็บ่อุ่น ตั้งเป็น คันผู้ใดมาอยู่ใหม่ใหม่ก็บ่ต้องแปลกใจดอก อั่น ห่าลางเที่ยน่ะว่าเจ้าของป่วย ว่าแม่นเจ้าของป่วย เพราะว่ามัน มันมีความรู้สึกในร่างกายเราแหม มัน มันรู้สึกว่าบ่ดี เอ่อ คันยามย่างจั่งซี้ก็เป็นวินเป็นเวียนคือจั่งม่องๆแม่งๆเนี่ยความรู้สึกนั่น เออ คันอากาศสิเย็นจักหน่อย อ่า อั่น คือจั่งสิเข้าหน้าหนาวจั่งซี้ อากาศมันก็สิเป็น เป็น เป็นครึ้มหมอกครึ้มหยังจั่งซี้แหม บัดนี้ อั่น เราย่างไปจั่งซี้คือจั่งเราวินเราป่วยนี่ล่ะ แต่มันหั้นบ่แม่นป่วยดอก มันตั้งเป็น เป็นนำอากาศเป็นนำร่างกายเรามันปรับสภาพบ่ทันได้ได้ <laughs> คนมาอยู่ใหม่ก็อย่าตกใจ มันเป็นจั่งซี้ล่ะ อืม มันเป็นเกี่ยวกับ อ่า ร่างกายเราดอก ร่างกายเรากำลังปรับสภาพ อ่า ให้เข้ากับอากาศอยู่ เออ มัน มันก็เลยเป็น อ่า ต่างต่างนานาจั่งซี้ความรู้สึกหั้นนะ นั่นล่ะ ให้ว่าใช้เวลาโดนเติบกว่าสิปรับสภาพได้ คือจั่ง Pie Nuan ซุมื้อนี้เนาะ ไอ้ คันว่าหน้าหนาว คันว่าเท่าใดล่ะรึ สิบกว่า สิบกว่าองศานี่ อั่น พอเย็นสำบายนี่ อืม Pie Nuan ก็สิรู้ได้ว่า Pie Nuan ใส่ ใส่เสื้อแบบบ่หนาคักคือแต่กี้หั้นนะ ไม่หนาเกินไปเหมือนเมื่อก่อนน่ะ เออ ใส่ได้คือจั่งบ้านเขาเจ้าใส่จั่งซี้แหม เออ มันก็เป็นแบบ มัน มันคุ้นเคย มันเคยชินแล้วหั้นนะกับสภาพอากาศเนี่ย มันเว้ายากอีหลีเดะ อั่น มา มาอยู่ อั่น ต่างประเทศนี่มัน กับ กับเราความเคยชินที่เคยอยู่บ้านเราแม่นบ่ เคยอยู่เมืองไทยเนาะ เป็นจั่งใด เออ แล้วนี่สภาพร่างกายมาอยู่กับ อั่น อ่า ยุโรปจั่งซี้เนาะ บ้านเขาเจ้าเป็นจั่งใด ส่วนมากก็จะหนาวเย็นแม่นบ่ล่ะ มันก็เลยปรับยาก อั่น คิดว่าแม่นเจ้าของป่วย บ่ได้ป่วยดอก มันหั้งตั้งเป็น มื้อใดมื้อหนึ่งพู้นล่ะ มันจั่ง <laughs> มันจั่งสิปรับ อั่น สภาพได้ จ้า Pie Nuan ก็เว้าสู่ฟังซื่อซื่อดอก อั่น ร้อนคักร้อนแหน่มื้อนี้ก็ยังว่าเลยมาเว้าสู่ฟัง เออ อั่น มาเว้าสู่ฟังว่าสภาพร่างกาย อ่า คนไทยเราซั้นดอกว่า มาจากบ้านเราเคยชินจั่งซั้น แล้วมาอยู่นี่เราก็ต้องปรับเปลี่ยนจั่งซี้นะ ร่างกายมันนั่นมันทำงานเองดอก มันก็เลย อั่น ยากจักหน่อย แต่ก็มื้อใดมื้อหนึ่งมันก็เคยชินเองล่ะ คือ Pie Nuan ซุมื้อนี้ Pie Nuan ก็ชินแล้ว <laughs> กับอากาศ จ้า เอ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณเด้อที่แวะมา เอ่อ รับชมรับฟังให้กำลังใจกันเด้อจ้า อั่น เดี๋ยวจักหน่อยให้แดดบดซะก่อน Pie Nuan ก็สิไปฟ้าวไปรดสวน ดินแห้งอีกแล้ว แห้งคักแน่ล่ะ ขี้ดินเพิ่นน่ะส่วนหลายสิเป็นดินทรายนะ มันเลยแห้งไว อั่น มื้อเช้านี้ว่าสิรดก็ ก็บ่ทันนะ บ่ทันงานก็เลย ก็เลยบ่ได้รด อืม มื้อแลงสิรด จ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ